ท่านหาญพลเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับผมตั้งแต่สมัยปี 2522 มั้งคือผมเข้าตำรวจเนี่ย ผมเข้า ปี 2522 ท่านหาญพลจะเข้าที่หลังผม2 ปีฮะ น่าจะคือผมพร้อมกับนบรบรุ่น 9 ท่านหาญพลนี่จะรุ่น 10 หรือรุ่น 11 เนี่ย เข้าที่หลังผม2 ปี เราก็ไปยิงปืนเจอกันครับไปยิงปืนเจอกันที่สนามสรพตรงลาดปะเขาอะนะฮะ ท่านหาญพลก็ยิงปืนเก่งแม่นนะฮะ ผมก็แม่นนะครับแต่ผมนี่ไม่ชอบยิงแบบยิงเป้ากระดาษนะฮะ สวัสดีลูกท่านหาญพลก็ชวนผมฮะ ให้ไปคุ้มกัน ผู้บังคับบัญชา รู้สึกจะเป็นท่าน บุญชูวังการนนท์ฮะมา ผมก็ไปไม่ได้เพราะผมติดภารกิจเรียนปริญญาโทอยู่นะครับ ช่วงนั้น ท่านแอดคาราบาวเนี่ยคุณแอดเนี่ยพี่แอดเนี่ยนะครับพี่แอดเนี่ย พี่แอดคาราบาวกับ นักดนตรีในวงเนี่ยก็เริ่มเพิ่งไปหัดยิงปืนนะครับไปหัดยิงปืนที่สนามสรพเนี่ย จำได้ว่าเอาปืนสมิธแอนเวสันโมเดิร์น19สีดำเนี่ยไปยิงนะครับก็ยังได้มีโอกาสแนะนำพี่แอดเนี่ยว่าเฮ้ยยิงอย่างนี้สิอย่างนี้สิอย่างนี้สินะ แต่ตอนหลังพี่แอดนี่เขาแม่นฮะ เนื่องจาก หนึ่งเป็นคนมุมานะแล้วก็ เงินหนา ยิงจนยิงได้แชมป์พี่แอดได้แชมป์ประเทศไทยนะฮะพี่แอดคาราบาวเนี่ยได้แชมป์ประเทศไทย แล้วเป็นคนสั่งปืน.38 ซูเปอร์นะครับบรรจุลูกได้17 นัด21 นัดเนี่ยนะยิงจนเชื่องมือพี่แอดคาราบาวเนี่ยเขายิงแม่นนะฮะ พวกผมนี่เงินไม่เท่าพี่แอดแล้วครับคือเราจะไปยิงได้อย่างมากก็ครั้งหนึ่งแค่100 นัด เต็มที่200 นัดแต่พี่แอดนี่ยิงจน เงินเยอะกำลังดังด้วยนะฮะมา ตอนหลังเลิกยิงปืนแล้วมาเนี่ยฮะเลิกยิงปืนไปแล้วมันเป็นไปตามวัยฮะมา แล้วพี่แอดเขาเป็นคนไม่มีศัตรูมา ผมเล่าไปถึง ปี 2500 เนี่ยท่านสรายุทธชนะกุลใช่ไหม 2518 เรื่องเงินผันผมก็เล่าไปแล้วไงท่านสมัยท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะสมัยนั้นมีเงินผัน ซึ่งท่านมองว่าพวก นักการเมืองพวกข้าราชการมันไปทุจริตกันอะไรกันเนี่ยเอาเงินมาให้ชาวบ้านใช้มั่งดีกว่าคือหลักๆก็คือ มีโครงการจะทำถนนหนทางลอกคลองห้ามใช้เครื่องจักรให้ใช้แรงงานคน วันละ20 บาทนะครับวันละ20 บาทแต่มันก็ทุจริตกันอยู่นั่นแหละครับอย่างที่เคยเล่าไปแล้วนะ เขาให้เซ็นชาวบ้านเซ็นรับชุดหนึ่งไอ้ข้าราชการก็บอกให้เซ็น5 ชุดแดกซะ4 ชุดนะมา เงินก็เงินผลาญเขาเรียกงบประมาณเงินผลาญนะครับมา ดังมากนะครับงบประมาณเงินผันนะฮะ พอ สมัยเข้ามาทำงานที่ผมย้ายมาอยู่กองปกครองท้องที่ กรมการปกครองชั้น3หน้าร้านกาแฟนะฮะ ก็ ท่านหัวหน้าแผนกผมเนี่ย หัวหน้าแผนกผมเนี่ยคือ ท่านเสกสรรประวัติวิชัย เป็นผู้บังคับบัญชาที่ เมตตาลูกน้องมากผมเป็นลูกน้องนะฮะเป็นลูกน้องท่านเนี่ยท่านก็จะเลี้ยงข้าวทุกวันเลยครับ ผมไม่ค่อยมี เงินแล้วครับมา แต่ช่วงนี้ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับใกล้จะลาออกมาสอบตำรวจแล้วนะฮะ แล้วก็มีท่านหัวหน้าผมอีกท่านหนึ่งรถมีอะไรไหมลูก ท่านหัวหน้าผมก็คือท่าน นายอำเภอสุชาตินะครับนายอำเภอสุชาติเนี่ยท่านจะเก่งมากเลย เก่งในการ ซื้อทอง คือเรื่องงานท่านก็เก่งนะฮะ เป็นคนแรกเลยนะครับท่านนายอำเภอสุชาติเนี่ย เป็นหัวหน้าแผนก พี่เสกสรรเป็นหัวหน้าหมวดแล้วก็ ท่านนายอำเภอสุชาติเนี่ยเป็นหัวหน้าแผนกนะครับ ท่านนายอำเภอสุชาติเนี่ยจะให้ผมเนี่ยมีหน้าที่ไปซื้อทอง ผมจะมีปืนพกอยู่ด้วยไงต้องเอาเงินไปเนี่ยใส่กระเป๋าไปซื้อทองแท่ง
ถ่ายรูปของเขา
ได้อ่ะได้เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนะครับถ่ายรูปกับลูกแป๊บนะ เล่าต่อ ท่านนายอำเภอสุชาติเนี่ยท่านก็ให้ผมเนี่ย ช่วยไปซื้อทองเวลาตอนเที่ยงอ่ะไอ้โจ๊กไปซื้อทองให้ทีผมก็ต้องไป ตั้งเส้งเฮงอะไรเนี่ยนะครับ เอาเงินสดไปจ่ายอันตรายมากนะแต่ใส่เสื้อคลุมขี่มอไซค์เอาเงินยัดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดเอวลูดถ้ามอไซค์คว่ำเงินกระจายแน่เลย พอได้ทองมาท่านก็ไปใส่ตู้เซฟเข้าไว้ พอราคามันขึ้นหน่อย ท่านก็ให้ไปขายอีก วันหนึ่งผมตายแน่ๆเลยถ้าใครรู้ว่าผมต้องไปซื้อทองแท่งอย่างเงี้ยนะครับซื้อทองแท่งไปได้กำไรไปอะไรไปจนกระทั่ง ท่านย้ายไปเป็นนายอำเภอ ขุนหาญ นายอำเภอขุนหาญจำน่าจะเป็นพ.ศ. 2521มั้งครับ ท่านนายอำเภอสุชาติสหัสโชติ นะครับตอนหลังท่านมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรกันไม่รู้ ช่วงนั้นเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ตั๊กแตนปาทังก้าเนี่ย ระบาดกัด พืชไร่เป็นข้าวเป็นข้าวโพดของชาวบ้านเนี่ย จน เสียหายยับเยินเลย ท่านนายอำเภอสุชาติสหัสโชติเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวมันต้อง ทำยังไงให้ชาวบ้านกินตั๊กแตนได้นะฮะผมก็ไปเยี่ยมท่านนะฮะไปเยี่ยมท่านนะครับ ท่านก็เลยจัดงานขึ้นนะครับจัดงานขึ้น โดยทอดตั๊กแตนฮะทอดตั๊กแตนปาทังก้าเนี่ยนะฮะ ถูกเลยเหรอ
หกหก
ถูกกี่ใบลูก
หกหกใบหนึ่ง
โอ้โห
ใบเดียวหวยออกอะไรอ่ะ
โอ้โหเนี่ย
หกหกสองตัว
หกหกโอ้
ฮะ แม่
ยตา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 ย
ถูกหวยครับแต่ไม่ใช่ของผมนะครับของช่างภาพผมครับ <laughs> ของช่างภาพผม
ของพันใช่ไหม
เอ้ยอวยพรดีเว้ยอวยพรให้ถูกหวยนะ
ของพัน โอ้ยตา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 ย
ดีแล้วลูกใกล้รางวัลที่หนึ่งแล้ว น่าถูกจริงๆเว้ยอวยพรไม่ได้เลย เป็นครั้งแรกที่ผมกินตั๊กแตนนะครับ เมื่อ เขาเอาไปชุบแป้งอ่ะชุบแป้ง หรือไม่ได้ชุบก็ไม่รู้จำไม่ได้นะ แต่แหมมันผะอืดผะอมมากเลย สมัยก่อนนี่ยังไม่มีตั๊กแตนทอดขายกันอย่างนี้นะครับ แต่ผมเนี่ย ที่ผะอืดผะอมคือเขาดันไม่เอาไส้ออกนะ มันกิน คือทอดทั้งตัวเลยแล้วก็กิน ตอนนี้ท่านนายอำเภอเนี่ยท่านต้องกินแบบ ก็บอกผมว่าไอ้โจต้องอร่อยอร่อยนะ ต้องกินแบบอร่อยอร่อยนะชาวบ้านมันถึงจะเชื่อว่าระดับนายอำเภอเนี่ยนะระดับนายอำเภอปลัดอำเภอกินเนี่ย ชาวบ้านจะได้กินนะฮะ แม่เคี้ยวข้าวเหนียวด้วยอะไรด้วยแม่กินอร่อยเหลือเกินเลยนะมาแต่ เอาแล้วว่ากินไม่เป็นไรแล้วตั๊กแตนนะเพราะแมงสาบผมยังกินเลยนะ อาม่าผมปิ้งให้กินกัน เขาเรียกเด็กๆอ่ะ แมงสาบมีปีกอ่ะกันตาลขโมย กันซางกันตาลขโมยนะฮะ ตั๊กแตนก็กินได้สบายนะฮะ กินชาวบ้านเห็นในอำเภอปลัดอำเภอกินเขาก็กินกัน แล้วมันก็ค่อยแพร่กระจายไปว่าเฮ้ยในอำเภอเขายังกินเลยตั๊กแตนทอดนะ เมื่อก่อนชาวบ้านเขาไม่กินนะกินกระป๋อมกันอะไรกันกิ้งก่าอย่างเงี้ย กิ้งก่าหนูแย้งูมีอะไรไหมแบงค์
เพื่อนถ่ายรูป
ถ่ายรูปใช่ไหมมาเข้ามา
มา
หนูมาตู่เลยนะฮะไม่เคยทำก็ต้องทำมาอย่างเงี้ยนะ แล้วเราไปถึงไหนวะ
กินตั๊กแตนครับ
กินตั๊กแตนฮะ นี่ก็เป็นนโยบายของฝ่ายปกครองแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยครับ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านกินกันทั่วจนกระทั่งเป็นมาเปิดร้านขายกันแล้วนะครับตุ๊กแต
ธุรกิจ
ไอ้ตั๊กแตนเนี่ยนะฮะ
ตั๊กแตน
แล้ว โอ้โหท่านยังไม่เคยเห็นกองทัพตั๊กแตนนะ ผมเนี่ยเคยเห็นกองทัพตั๊กแตนนะครับ สมัยอยู่ ชัยบาดาลเนี่ย มันจะมี เฮลิคอปเตอร์เขาเรียกฮอศูนย์ปราบตั๊กแตนเนี่ย ตรงข้างหน้ามันจะเป็นใสๆพลาสติกใสๆนั่งได้สองคนครับนั่งได้สองคนเวลาขึ้นไปบินเพื่อจะสำรวจว่าฝูงตั๊กแตนมาทางไหนนะครับ เขาจะได้ ไปฉีดยาพ่นยากันเนี่ย เวลามันมาเนี่ย มืดฟ้ามัวดินเลยครับมันบินมาเนี่ยมืดฟ้ามัวดินเลยเหมือนกับหนังสัตว์ประหลาด แล้วมันกินเนี่ยหมดเลยครับ กินข้าวโพดเนี่ย ข้าวโพดชาวบ้านเขาทำข้าวโพดมันกินเหลือแต่ต้นเด่ๆนะครับทั้งใบทั้งฝักเนี่ยมันกินหมดเลย อันนี้ผมเจอที่ ลำนาลายชัยบาดาลลพบุรีนะฮะ แต่ตอนหลังนี่หายไปหมดแล้วตั๊กแตนพาทังกานะครับเจอคนกินเข้าไปนี่จบนะฮะ แล้ว กองทัพหนูเนี่ย ไปเจอที่ทองผาภูมิ นะครับ เวลามันมานี่มาเหมือนกับมันเคลื่อนทัพผ่านทำสงครามโลกผ่านมานะฮะ ไม่รู้จะดักมันยังไงเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันก็ไม่เป็นล้านตัวนะ ผมเอา ไอ้กระปี๊บอะปี๊บที่ใส่น้ำตาลเนี่ย ฝังเข้าไว้ในดินนะมันเดินผ่านนะตกไปนะ20-30 ตัว มันเยอะขนาดไหนนะเฉพาะจุดเดียวนะประมาณไม่ถึงศอกแค่นี้นะฮะ มันยังตกไป20-30 ตัวเลยแต่มันมาแค่แป๊บเดียวนะ เหมือนกับมันผ่านวันเดียวแล้วมันก็เคลื่อนทับต่อไป เขาบอกว่า15 ปีมันมาครั้งหนึ่งถ้าไผ่ตายขุยนะฮะมา